โอ้ยไอ้ทอง พ่อเท้ากูเดิน พ่อเท้าเออเหยียดนี่แม่บอกเบยกูพิษไอ้มาเหยียดแม่ม ชาติเปรตตายไปเร็วตามมาพลาดลูกล้าน แล้วปู่เจ้าอยู่ที่นี่พอนี่ได้คว้าสิ่งนี้ไว้นานเลยลูก ไอ้ผัวกูบาดจัดจวนมาได้หลักดาบไอ้เนี่ยกระบี่กูบัลลังก์ออกมาจากประมาณนครแสงตะวัน ทีนี้ทางบ้านเมืองตอนนี้ประกาศที่จะได้สิ่งนี้กลับคืนไปถ้าแกล้วสิ่งนี้กลับคืนไปจะได้แต่งงานกับเจ้ายิ่งกันห้าแห่งประมาณนครแสงตะวันเพราะฉะนั้นถือว่าพอปรากฏชัวพอได้ช่วยเจ้าบาปบุญคุณโทษมันมีจริงพอสร้างกรรมทำบาปมามาก เจ้าผู้มีบุญได้มารับสิ่งนี้ไปแล้วจะได้ไปเกิด พอนี้จนได้ไปเกิดถ้าใครเบาดาบนี้ไปจากถ้ำใจเราไม่มีใครพลาดมาเอาเลย พอแล้วโรเองแล้วไม้ต่างไปเกิดไม้ที่มีช่องทางอยู่ถึงอตัญญาลงทางลากันรูดำดำมันต่างไปขี้อย่าไป ต่างไปเกิดหลอกสักคิดอยู่ปลาบุญ ป่านี้ไปเกิดได้ไหมป่านี้มิ่นหลงเนียงคอยไปต่อเจ้า เออกระโจเอาไปจากกระดันนี่ผมจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงชายแห่งนครแสงตะวัน พอไปแล้วนะลูกนะ เออ ต้องกลับ มึงบอกน้องเจ้าของร้านว่าครัวร้อยกูจักตุ้งที่ พี่แล้วเดี๋ยวก็ครัวร้อย เออได้เร็วได้เร็วโคลงเร็ว เออน้องเล็กน้องเต้งโตโกโซจุมพรครับขอบพระคุณมากน้อง มาเยี่ยมพี่แล้วก็ได้พากระทิงไม้หนึ่งอ่าเพ็กกับน้องเล็กน้องแดงโตโกโซเออพี่พานไปพานมาจากนี้พี่ก็รู้จักน้องน้องดีแล้วให้กำลังใจทุกครั้งขอบพระคุณมากผมจะต้องพาดาบนี้เข้าไปสู่พระมหานครพี่ นะ ภาระของเราจะต้องตามหาแม่ที่เราทิ้งกันก่อนภาระตรงนั้นผมได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นคือเจ้าหญิงกนาแล้วผมจะต้องตามหาแม่ต่อ แล้ววันแต่งงานนะพี่ทองถ้าผมได้แต่งงานจริงอะนะ ถ้าไม่เป็นความขวัญเรื่องนี้และต่อไปวันแต่งงานพี่ต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ชาติตาถึงไอ้กูเป็นเพื่อนบ่าวเกล แต่งตัวเพื่อเกลเพื่อนบ่าวต้องเจ้าชุดเอาแบบได้ชุดมีสองแบบแบบติดแอกับแบบธรรมดา แบบติดแอช่วยตรงเออลายตุยแต้มคอยเล็บกัน ปีที่ทำเขียนน้อยทำวัดเข้าถล่มก็ได้ ถึงจุดนั้นก็เอากลับต่อเลยเอากลับต่อเผาเส้นเลย เจ๋งกันได้ไอ้ปรีนี้ เออตั้งใจโบโรนงใช่ครับ เดินทางเอามาทางนี้ข้าไปสู่นครอย่าเรียกคว้าชัยนะบอกว่าผมเป็นคนบ้านนอกดูที่ว่าเขาจะรังเกียจหรือเปล่าไป เอ้ยมาต้องมาเดินทางอืมดีใจเด็ดขาดกูตื้อวะ เมียก็เกิดเลยมาเล่นั่งเลย สสารวานพวกพวกวันเลยไม่พบ น้องอยู่ไหน
น้องพม่าไม่ใช่คนไทย
ชื่ออะไร
อำมารา
น้องอำมารา
พี่ชื่ออะไร
พี่อัมมาพาดเนาะ
ดูเนาะนะพี่อัมมาพาดตัวคนบ้อยไหวบนหัวด้วย ว้า
วันนี้พามา
ค่ะ
ไปนอนโรงพยาบาลเดี๋ยวเสื้อใบพวกน้องอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเล่ถ้ามีพามาปีกอยตู้ไปฮะ
ได้
ในมือตื้อ
เรื่องมือมือตื้อหรอก
เบอร์ไร
ไม่ได้ไอ้พวกไอ้พอที่พูดไม่ตัดหรอกป่าป่าไม่ได้อดใจ
มือตื้อเบอร์ไร
สู้นี้
อ๋อศูนย์สี่
อ่ะสู้นี้ แต่ว่าเวลาโทรต้องใส่เตดไปข้างหน้ากัน
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์เตดนี่
ถ้าปีตูไม่ติด
แสดงว่าตัวเราเตดไปไว้รังงี้เลย
โอ้เออใช่ใช่ใช่
อย่าลืมเวลาโทรเตดต้องอยู่ไหน
ครับ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์เตดนี่
เลขไรเหลา
เก้าเจ็ดหนุ่ยเจ็ดเจ็ด
ว่าตัดสินใจแล้วนี้ไปประเทศชาติ ว่าตัดสินใจประเทศชาติวังผมหน่อยนานนี้น้องกันนะ นำแก้วทองช่องโยธามุงพารายในตอนนี้ ไปที่นาคร ว่าไปที่นาคร ฟ้าชายมีภาระจะต้องตามหาแม่และน้อง เพราะเขาได้สิ่งนี้ก็มุ่งหน้าไปยังพระบรครแสงตะวัน ก็ปรารถนาที่จะได้วิวากับฟ้าหญิงกัญญาแต่ไปครั้งนี้จะสมการปรารถนาหรือเปล่าอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจครับติดตามนิยายต่อไป แกเป็นใครพ่อหนุ่ม ฉันไม่เคยรู้จักพวกนายมาก่อนมาทางนี้ก่อนเว้ย ว่าตามแล้วนี่ฐานเป็นใครแล้วผู้ชาย ว่าตามท่านเป็นใครมาจากไหนแล้วความแล้วหน้าตามประสงค์ อยากรู้ความตามที่มาจากกระพงว่าตะดงได้มายังท่านี้ แกชื่ออะไร ผมชื่อชยันครับ โอ้คนต่อไปอาพ้นทองกับทองครับโอ้ชื่อนายทองครับเชื่อไม่จนกับคำว่าทองนี่ใครๆปรารถนาอยากจะได้ครับ ก็ตามคำเดียวอธิบายเสียยาวโอ้ทองบาทดึงเบิดว่า ลูกเบาเฉยเป็ด ก็ว่าเป็ดเม็ดหนึ่งไล่ตังกลับเพลงว่าทอง โอ้ลูกเบาเฉยเป็ดเออนุประมาเมียกว่าเฉยเป็นบงคลเมียมึงลูกเออแล้วรับรองว่าอยู่กันรวย โนได้เด็กละน้องเฉยกันยาลูกไผ่เมียไอ้เป็ดเออเฉยกันยาเดือนหน้าแต่งงาน ลูกเบาเฉยเป็ดเมียเฉยกันยาเป็ดกันยาพากันเย็ด คนหลังชื่ออะไรพ้นที่แก้วครับโอ้ชื่อไหนแก้ว โอ้แล้วแกมาทำไมพ่อหนุ่ม สถานที่นี่พระมรครแสงตะวันใช่ คือว่าผมได้สิ่งนี้มาครับนี่ อ้าว นี่มันเป็นกระบี่คู่บัลลังก์ภายในพระมรครของเราได้หายสาบสูญจากนครไปสิบกว่าปีแกได้มาจากไหนเนี่ย ผมไปนอนพักผ่อนที่กลางถ้ำที่ในถ้ำในที่สุดก็ได้สิ่งนี้ครับ โอ้โหแกโชคดีจริงๆได้แต่งงานกับลูกสาวของฉัน เรื่องราวทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเราต้องการอยากได้สิ่งนี้กลับคืนมาไอ้ยาโคลงเหลวโคลงเหลว น้องได้เป็นเยอะเลยทีนี้และขวาผ้าบาย แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมก็คิดว่าสิ่งนี้ได้กลับมาสู่พระมรกตผมก็ดีใจด้วยพ่อแม่แกเป็นใครมึงอย่าเรียกว่าชายแกบอกว่าคนจนน้องครั้งผมคนจนหางานทำ ผมไม่มีพ่อแม่เพราะอยู่กับนายแก้วนายทอง นายทองครับ ผู้ชายหนุ่มคนนี้อยู่กับแกครับ ควาชายชัยยันอยู่กับผมฮะเออ มาเรียกควาชายทำไมลุดปากเหลวแกเออลุดปากเหลว พี่ทองผมสั่งแล้วว่าอย่าเรียกคว้าชาย มึงเรียกคว้าชายทำไมแกเข้าไปเต็ดไอ้ครูพลโทที่ลุดปากเหลว กูเล่นรายการซับไม่เป็นยกมือไหว้เลยว่าถ้าไหว้บังคมไม่ถึงทำความเคารพ ถ้ากินข้าวทรงพระบรรทมโบตายโอ่งกินข้าววัดทรงพระราชดำเนินในบ้าเออ ปลากันปลาอูดบัวปลานาซึกปลาดีดันตาปลาเสียดันหัว ปลาพายกันลม <laughs> ปลาพายกูนึกว่ายาม ปลาพายเออยามไม่ใช่ลม แล้วควันควันอะไรปลาทุนปลาทุนเลยก็กูหักหมดเร็ว แล้วแกก็เหี่ยวเขาเรียกว่าเขาเรียกองค์กาชาด <laughs> เมื่อวานกูขึ้นต่อหมดแดงครบรูดลงองค์กาชาดพระราชเลนเลยไอ้ทอง ว่าไง เข้าไปที่ เอ่อกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ พูดตายก็ได้กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะด้วยอาชญาไม่พ้นเกล้าข้าพเจ้าบูชาด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้โอ้เหยียดแม่ไม้ซีดเลวอะ ชื่ออะไรชื่อพระพุทธแก้วครับ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ตำบลเอ่อ นาร้างครับ อยู่บ้านทำอะไรลักทอดเดโบปลาเพื่อนเนี่ย ได้ไหมออกคืนละฉวมฉวมเดียวได้ปลาดุกห้าปลาหมอสิบเป็ด คืนวานฉวมเดียว เฮ้ยขังไว้ในโคมพอเลยรุ่งเช้าปลาดุกสวรรคตเสียสามตัว ปลาหมอบางตัวว่ายน้ำไม่รอดน่าสงสารเป็นไงทรงพระประชวร ไม่สบายครับผ่าพุงพบเสด็จเบ็ดอยู่ในพุง อะไรเสด็จเบ็ดที่เขาเกี่ยวพระราชเดือนนะครับ เล่งเป็นว่ากูดู อายุเท่าไหร่นายแก้ว เกิดปีวอกกูถามว่าอายุเท่าไหร่ นับเขาเล่ที่เกิดปีวอกว่ากูนับไม่เป็นมึงช่วยที่ตา วอกน้อยวอกแมวยังไงเป็นวอกลิงเลย วอกแก้วว่าวอกคอน นับกระตาวอกกาจอคุณชวจลิกไอ้ไอ้ฉันไอ้กูนับ ว่าไงอายุเท่าไหร่ <laughs> เร็วแต่ตื่นไหนเท่าเด้ย ผมบ้าหรอ ทำไมที่นายทองเรียกคว้าชายเพราะพวกเราเป็นละคร เป็นศิลปินเวลาแสดงละครนอกวงนอกวงเป็นพระเอกเราเรียกคว้าชายจนติดปากเพราะว่าเป็นพระเอกในการแสดงละคร นี่ศิลปินครับผมผู้จัดการใหญ่ไอ้ทองไอ้ทองเด็กล้างขี้ผู้จัดการครับกูจะที่ไม่ โอ้นี่ศิลปินเออกูไม่รังเกียจเอากลับไปนั่งพระเจ้าค่ะ อะไรทรงพระตดครับ ทรงพระมินีตาย อ๋อฉันได้รู้ว่าพวกนายเป็นศิลปินแต่ไม่รังเกียจ ผมอยากจะเห็นหน้าเจ้าหญิงครับลูกรักของพ่อค่ะ ออกมาทางนี้ก่อนสิลูก ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการได้กลับมาสู่พระมรครแล้วผู้ชายหนุ่มคนนี้ก็ได้มาก็ต้องการจะรู้จักใจเห็นหน้าลูก ลูกออกไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ว่าตอนนี้ทราบข่าวว่าพี่บ่าวจะมาพบ ว่างประสบผู้ชาย ที่ได้แม่งอข้าวมาไกลแล้วตามไทย ในตอนนี้ ว่าก้าวมาไกลแล้วตามใจน้องก้องใจผู้ชายพี่น่าได้มา สวัสดีค่ะ ผู้ชายคนไหนเหลือได้สิ่งนั้นที่จากหายไปจากบ้านเมืองของเราเลยจ้าบอกนะคะน้องจะแต่งงานด้วยพี่มาสามคนใครได้กระบี่คู่บัลลังก์มา ใครได้เลยจ้า สวยมากเลยเด็กทุกวันจัดสวยเฮ้ยเด็กทุกวันเดินมาสิบสวยตั้งสิบสมัยเราเหยียดผมเดินมาสิบเปลเจ็ดสิบช่อง สวยรวมกูกับมึงกันเลย รูปร่างสวยๆอย่างนี้อยากได้สักทีทองชอบชอบ ขี้เรก็ไม่เป็นไรคอยเธอพี่ใหญ่ชอบชอบ หากน้องไปนอนกับพี่ทุกสิ่งให้พลีชอบชอบเธอเปลือยแล้วนอนขาทางรู้เหมือนบ่อร้างชอบชอบ เธออายและพี่จูบคลำให้เธอนอนคว่ำชอบชอบนอนคว่ำแล้วเธอโค้งโค้งพี่จูบที่โบงชอบชอบ พี่จูบที่โบงตามสูตรเธอตดดังปูด ใช่ไม่ชอบแล้ว พี่ได้กระบี่คู่บัลลังก์มาน้องจ๋าพี่เลยจ้าใช่ แต่พี่เป็นคนจนคนบ้านนอกคอกนา ไม่รังเกียจพี่จะเป็นคนจนน้องยินดีที่จะแต่งงานกับพี่นะ ในเมื่อแต่งงานกันรักกันอยู่ด้วยกันตลอดไปนะสัญญาว่าจะรักจนวันตาย เกิดชาติหน้าเจอกันชาติหน้าถ้าน้องเป็นปลาพี่จะเป็นแม่น้ำลำธารนกจะได้เวกไว้ค่ะ เล่งช่วยว่าเมียกู เมียกูว่าพี่ต้องขาชาติหน้าพบกันแล้วนะทีหลักชาติหน้าถ้าปีเป็นปลาน้องก็เป็นไม้ตับว่ะ ปลำเตกีบปลำเตกีบก็เรากว่าป้า เอ้ยตางาเก่งตับใจสนน้อยอาพบ กูเครียดโกลนด่าเมียเลยกูมาเนี่ยเครียดด่าตังเก่งว่าปลื้อโกลนด่าเมียหน่อยใจเสียจานขี้กลานจังเสียถ้าพูดเรื่องเมียเราไม่คอยทำเลย แต่ทางมาหน้าพบไม่ว่ากูยอบไหวได้สอนในรังก้อยเมียไปพบมา สอนไหวในเกือกเมียเสือกรูเอ็นแขนใจลำเข็นอีเหนือเย็นคนนะ วันก้อนซ้ำรอยกูยอบไหวลังคาอีพันรยามันน่าจนพบ นึกได้เอาตังมัดยางไหวกับเคย นึกได้เอาตังมัดยางไหวกับเคยสอนเมียกันเลยไหวที่เคยกูยอบ นอนรับค่อยโหลอีโอโรห้าพบมันรูดเอาตังเลือดแต่ยางมัดดอ เอาแต่ตังยางแมวกูเยียวออกเลือดอยู่ช่องอาทิตย์ ต้อนรับเป็นกันกับเขาดะลูก พรุ่งนี้พ่อจะได้กำหนดวันวิวาตามสบายลูกผู้ชายคนนี้โชคดีมาทางนี้ก่อนนะจ๊ะ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากปากตาคิ้วคางพี่ไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้แค่อมแก้มนะจ๊ะ อุ้ย อดเปรี้ยวไว้กินหวานพี่ยานะ พี่จ๋า พี่ เหยียดแม่มเลววาดกูเป็นคันดอยนะ พี่จ๋า โอ้ย พี่จ๋าพี่ ผมก้าวเกียร์ถอยหลังเลยนะเทียน รู้ตันกันกว่าป้า เล่จ๋าดูบาตั้งขี้หมูใต้เกมกูจ๋าเปรต โจโจกูไม่แก่เกิดจูบเคยไม่รู้ก็อืดก้าวในว่าก็สั่งออกนอก เฮ้ย ช่วยช่วยมาทางนี้คนเว้ย มาเร็วแกเว้ยจัดอาบเลือดอีก ไอ้ยา ไอ้ยา ช่วยไปหมดเลือดเจ็บปลีด วัดดีเนาะค่ะวัดดีค่ะใครได้ไม่ทราบหลักใครหลักใครหลักคะ โอ้ซ้ำกุกเลยน้องนี่นะ หน่อยใจก็อยู่คนเดียว เดี๋ยวพัวไปไหนพัวจีเบไม้ไปไม่กลับ พัวจีเบไม้กา เห็นได้เบอร์โทรแม่ไม่เป็นทีนี้เราผู้ยิ่งหน่อยใจกันเราพัวไม่ตุระ ว้าโรงมันมาอ่อนนะ ถึงเราเข้าใจมั้งเลยคนยิ่งไม่ใจดอกไม้ริมทาง พอเบื่อเราถึงพิซซ่าเลยก็บอกกับเราเลยว่า แม่โอ้ยชื่ออะไรก็ชื่อมาลานามสกุลคันตาวิเล ปานาธารณะมันตนาวิภูตถานาตาเว รมณีติกาปะทังสัมมาติยามิพะ นามคุณได้ที่ไว้สังทานนะ นี่เปลี่ยนเอาตัดถ้าน้องไม่รังเกียจพี่ก็สัญญาว่าถ้าเอได้อยู่กับน้องแล้วพี่ไอ้ยาเลยจะดูแลอย่างดีนะเงินทองทุกบาทไอ้น้องเป็นคนเก็บกว่าพระ จริงเออจริงจริงไหมจริง แต่พวกฉันไม่กลับเราไปนอนเรือนแม่ไม้ เดี๋ยวร้องเพลงน้ำตาเมียล่วงให้คนยิ่งควังมีจดหมายข้อมา แต่ฉันด่าพวกฉันนะคะไม่ได้ว่าใครอย่าติดใจแม่ไม้แกมานั่งในร้าน ผัวคิดดีแล้วหรือผัวฉิบหาย ที่ผัวไปจีบแม่ไม้บูชาเหนือเมียและลูกไปบ้าแม่ไม้จนปาล์มก็ไม่ได้ปลูกผัวมาทิ้งเมียทิ้งลูกหน้าทำปืนทู่ใส่ชักซองนาด ผัวคิดดีแล้วหรือผัวตายโองรู้ไหมว่าแกกี่เข้าโลงยังเที่ยวทำตัวปัดปัด เมียพูดเมียห้ามโบโหทั้งที่ตั้งจัดโทรศัพท์และโทรทัศน์พี่จัดจนผลปี อยู่กินกันมาครอบครัวนั้นเคยมีความสุขพอเจอแม่ไม่หิลุก
พี่ก็มาเริ่มเปลี่ยนยางก็ไม่ตัดไม่ไปส่งลูกโรงเรียนยิกตีเมียกับจอเปียนรู้ไหมพี่เปลี่ยนเป็นคนละคน ผัวคิดดีแล้วหรือผัวเสือคอบ พอเพลอแล้วปิดเครื่องหยอบไปนอนกับแม่ไม้สองคนไอ้ผัวชิบหายตายโหงเสียงไอ้ผลผลขอแช่งไอ้รถมันชนตายโหงไอ้ผลเติดไอ้ผัวเสือคอบ ชาติร้อยเพลงก็กว่าป้าตกใจเร็วกู ไม่เกลียดใจไหมกับน้องไม่เกลียดอืมอืม อืมอืม อืม คนลังเลย่าวะกูมาเอาไม่เปรตเด้อ อยู่มาอุบาทไม่รู้ก็เอาเราก็ไม่แก่เอากับตึนกูก็ไม่เอากูก็ไม่เอาแต่ถ้ากูนึกเอาจริงไหมจริงไปเอากันไปเออไปอันนั้น โอ้ แล้วไหนว่าไม่เอา ไอ้แก้ว แล้วไม่เคยตั้นกูกว่าป้าไอ้พี่นี้จัดไอ้ยา แล้วกันนี้ก็ว่ากันนะป้าพี่ชายมางอ วันนี้พาพี่ชายมาที่ห้องเสียงจากน้องควักพี่ชาย ว่านายอย่านายนี้ มาตกสิ่งมอบไม่ว่ากับคนดีแล้วตั้งสักทีเราเปลี่ยนชาติ ออกว่าคุณคุณ ไว้จะตั้งสักทีเราเปลี่ยนชาติเอียดหนุ่ยฟ้าคุณคุณ